มาถึงช่วงนี้แนะนำกรรมการกันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เรามีทั้งหมด 6 ทีมด้วยกันที่จะมาเข้าประกวดนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเจอทั้ง 6 ทีมพี่หมูคะ
จะเจออะไรก่อน
เราจะพาไปโชว์อรรถรสนี้ก่อนเป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้ม
อืม มาเลย
ก่อนที่จะไปพบกับทีมผู้เข้าประกวด เปิดตัว 6 นางในวรรณคดีก่อนเลยค่ะ ไปชมกันค่ะ และนี่ก็คือนางรจนาเสียบพวงมาลัยเลือกคู่ มาตามหาสังทองค่ะ
จะเสียบคนไหนจะเสียบคนไหนดี
ใครจะเป็นสังทองให้นางรจนาได้นะ
เรารีบดูเรารีบดู โอ้ย มาแล้วเหรอ
ทำไมสังทองหน้าเหวออะ สังทองหน้าเหวอเลย และนี่ก็คือนางมโนราค่ะ
มโนรา
บินมาจากสระน้ำอโนดา
โอ้โหจะบินโชว์
ตามหาพระสุทน
เดี๋ยวจะบินโชว์ด้วยเปล่าฮะ
โชว์บินหน่อยลูกโชว์บิน บินบินดีๆระวังตกเวที ต่อมาพระเพื่อนพระแพงค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สองสาวผู้เลอโฉมเป็นพี่น้องที่สวยที่สุดในสมัยนั้น ในเรื่องลิลิตพระรอง
มาเป็นคู่เลย
ใช่ พระเพื่อนพระแพงนะคะ
นางแสนสวย คู่นี้นะ และสาวงามท่านต่อไป
นางสีดาค่ะ
นางสีดาครับขอเสียงให้นางสีดาหน่อยครับ
เสด็จมาจากกรุงมิถิลาเลยนางสีดา อวตารลงมาเกิดตามหาพระราม ในเรื่องรามเกียรติ์นะคะ นี่อ่อนช้อย
อ่อนช้อยมากอ่อนช้อยมาก
สีดาเล่นกล้องเก่งจังเลย และสุดท้ายนางมัทนาค่ะ
โอ้โหมาในชุด
อันนี้ถึงในชุดฟินาเล่เลยนะ
โอ้โห เหมือนหอยเลยนะฮะ
นี่ Full turn หน่อย full turn เขาบอกว่านางมัทนาเนี่ย นิยามที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
เอาละครับมาก็ได้เห็นยนโฉมนะครับ
ครบทั้ง6สาวเรียบร้อยแล้วดิฉันไม่กล้ายืนเคียงข้างน้องๆเลยค่ะพี่หมูค่ะ
ทุกท่านแล้วนะครับ ครับ ทำไมฮะ
ดับ
เอานะเรา
เอาสีปากสู้ได้ปะ
ต้องยกให้เขาวันนี้ต้องยกให้เขาก่อน
ดับไม่พอแก่ด้วย
อย่าไปบอกเขาเดี๋ยวเขารู้หมด
เอาเหรอแก่ทั้งคู่แหละพี่เราอะ
ว่าเขาต้องเลือกคนแก่มา
อันนี้เป็นการเปิดตัวนางในวรรณคดีไทยเป็นเขาเรียกเป็นออเดิร์ฟก่อนที่เราจะไปเจออาหารหลัก
ครับ อาหารหลักเลยเหรอ
ก่อนที่เราจะไปเจอนี่ยังไม่ใช่อาหารหลัก
เอาเหรอที่นี่
นี่ออเดิร์ฟ
ขนาดนี้โอ้โหขนาดนี้
เอาออเดิร์ฟมาเสิร์ฟให้ทุกคนได้ชมกัน
สวยพอเหรอเนี่ย นะฮะ
สวยไหมคะน้องๆสวยไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
น้องๆเป็นใครมาจากไหน น้องๆเป็น smart girl เป็นตำแหน่ง
ครับ
smart girl ที่เวลาไปออกงานสื่อมวลชนกับผู้บริหาร จะเห็นภาพน้องๆในข่าว PR ตลอด นี่คือน้องๆ smart girl ของเรา
ครับ
ไหว้ย่อค่ะลูกไหว้ย่อทุกคนค่ะไหว้ย่อ
ว่าย่อโอ้โห
เดี๋ยวน้องๆ smart girl ทั้ง6ท่านของเรา
สาวไทย